สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมาคลิปนี้นะคะก็จะ พาทุกท่านมาดูแลเส้นผมกันนะคะ สำหรับเส้นผม สำหรับคนที่ชอบทำสีผมนะคะ สีมันก็จะเริ่มแดงแดงส้มๆนะคะก็คือตอนนี้ก็จะพา ทุกท่าน มาดูแลเส้นผมกันนะคะก็คือ ใช้ทรีทเมนต์นะคะ หาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปหรือว่าผู้ใดมีทรีทเมนต์ยี่ห้อใดก็ตามแต่ค่ะไม่ว่ากันเนาะแล้วก็ ส่วนผสมที่สำคัญก็คือ ยาม่วงนะคะขวดนี้ก็อาจจะเขรอะๆนิดนึงนะจ๊ะก็คือเราจะบ่ได้ใส่หลายนะคะประมาณ 2-3 หยดนะคะ ผมขนาดเนี้ยเฮากะกะเอานะคะว่าเฮาจะใส่ทรีทเมนต์ปริมาณ มากน้อยแค่ไหนก็แล้วแต่เอาที่สบายใจนะคะก็คือ เนี่ยอันนี้ก็คือผสมแล้วนะคะก็คือแต่ว่าถ้าอยู่ในกล่องก็สีจะออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะแต่ว่า ถ้าอยู่ข้างนอกเนี่ยสีเขาก็จะออกสีม่วงๆแบบนี้เลยค่ะ สีม่วงเดียวกันกับฝานี่เลยนะคะก็คือ จะช่วยในเรื่องของการ ถนอมสีผมแล้วก็จะทำให้สีผม drop ลง แล้วก็ทำให้สีผมสวย มากๆนะคะ เป็น trick ดีๆนะคะสำหรับคนที่ ชอบทำสีแล้วก็ที่นี่สีมันก็ถ้านานไปมันก็จะเป็นสีแดงๆส้มๆแบบนี้มันก็จะเริ่มไม่โอเคใช่ไหมคะ ก็คือยืดระยะเวลาของการ ทำสีผมออกไปนะคะเนื่องจากว่าถ้าทำบ่อยนักเอาเคมีเข้าร่างกาย มันก็ไม่ค่อยจะโอเคแม่นบ่คะพี่น้องคะเพราะฉะนั้นก็คือสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ก็ลองทำดูนะคะ สีผมทุกท่านจะสวยมากๆ เอิ่นว่าเป็นการ adapt apply นะคะแล้วก็รู้มาแล้วบอกต่อนะคะจากหลายๆคนนะคะที่ดูในช่องต่างๆนะคะคือแล้วก็ลองมาทำดูนะคะว่าผลจะเป็นจังไดเดี๋ยวคลิปหน้าจะลงให้ดูนะคะหลังจากที่ทำเสร็จแล้วว่าสีจะออกมาแบบไหนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะจ๊ะสำหรับคนที่ชอบทำสีผมเนาะอันนี้ทรีทเมนต์นะคะแล้วก็ตัวนี้ยาม่วง ผสมกันออกมาก็จะเป็นแบบนี้นะคะขั้นตอนต่อมาเราต้องไปสระผมก่อนนะคะแล้วก็จะหมักไว้ประมาณ20นาทีถึง30นาทีนะคะ แล้วติดตามตอนต่อไปนะคะว่าสีผมจะออกมาเป็นจังไดสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ